หลังจากที่เสียเบนจามิน เชสโก้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับ ยอดทีมจากเมืองเบียร์อย่างอาร์เบ ไลป์ซิกก็ได้ออกมาประกาศเซ็นสัญญากับโรมูโลหัวหอกเลือดแซมบ้าของทางเกสแทปทีมดังในตุรกีเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าทัพกระทิงแดงนั้นเพิ่งจะเสียดาวยิงคนสำคัญอย่างเชสโก้ไปให้กับทีมยักษ์ใหญ่ในเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวที่มีมูลค่าสูงถึง 85 ล้านยูโร ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าเงินที่ได้จากการขายเชสโก้ออกไป ส่วนหนึ่งทางด้านของไลป์ซิกก็ได้นำเงินก้อนดังกล่าวนั้นมาลงทุนต่อ แล้วก็อย่างที่ได้กล่าวไปในข้างต้นครับ choice สุดท้ายที่พวกเขาเลือกก็คือทางด้านของโรมูโล โดยไลป์ซิกได้ควักเงินราวๆ 25 ล้านยูโรในการเซ็นสัญญานักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีม และทางด้านของโรมูโลครับก็ได้เปิดตัวกับทีมพร้อมกับหมายเลข 40 ของตัวเขา และหลังจากที่เปิดตัวครับโรมูโลก็ได้ออกมากล่าวผ่านสื่อว่า การย้ายมาไลป์ซิกถือเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางอาชีพของผม บุนเดสลีกาคือหนึ่งในลีกที่แข็งแกร่งที่สุด และน่าตื่นเต้นที่สุดในโลก ผมอยากจะพิสูจน์ตัวเองกับการเล่นในระดับท็อป ผมรู้ว่าไลป์ซิกเล่นด้วยความดุดัน ความเร็ว และเพรสซิ่งหนัก นั่นคือสิ่งที่ผมนั้นทำได้ดี ผมอยากทำประตู แอสซิสต์และทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อช่วยทีมไปถึงเป้าหมาย ในขณะเดียวกันผมก็ตั้งตารอที่จะทำความรู้จักกับเมืองนี้ และแฟนบอลด้วย เพื่อผมจะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวไลป์ซิก โรมูโลกล่าวทั้งนี้ครับถ้าหากย้อนกลับไปทางด้านของโรมูโล เขาได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพลูกหนังในประเทศบ้านเกิด โดยการเล่นให้กับแอตเลติโกปาราเนเซ ก่อนจะย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังตุรกีกับแกสแทปในเดือนมกราคมปี 2024 โดยสัญญายืมตัว ก่อนที่ดาวยิงแซมบ้าครับจะทำได้ถึง 5 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง จนมีส่วนช่วยให้สโมสรเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จนั่นที่ทำให้ทางเกสแทปครับตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมแบบถาวรในเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยหัวหอกเลือดแซมบ้าเจ้าของส่วนสูง 193 เซนติเมตร เขายังได้ฝากผลงานที่น่าประทับใจในซีซั่นที่ผ่านมา โดยการยิงไปถึง 17 ประตูกับทำอีก 10 แอสซิสต์จากจำนวนที่ลงเล่นไปทั้งหมด 33 นัด และช่วยทางเกสแทปจบอันดับที่ 7 ของตารางฟุตบอลในลีกตุรกีนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ